As a kid.
ไปสัตว์
Oh, good. Now
ไป let's
เดี๋ยว
we can die there as adults.
go
ใจเย็นนะวัยรุ่น Stay together สวย
เฮ้ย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 ยังไงเดี๋ยวระยะไกลกันสเปกเตอร์
ปืนแต่ละองค์
Reloading.
These abandoned cars go on for miles.
เฮ้ยมา แล้ว
Maybe they left them when they got rescued.
Uh-huh, that's probably it.
<laughs> โอ้โห
มีรถตู้ข้างหน้าอย่ายิงเด้อ
อีหยังนะรถตู้ข้างหน้าอหยังนะ
เด้รถตู้
อย่ายิง
เป้งเป้งอยู่
อ๋อคนละคนละคัน
<laughs> อ๋อมักที่มีไฟท้าย
เอ้ย เอ้ยปัก
หลังเข้าสัว
Reloading!
Reloading!
Coach, come on.
Reloading!
เฮ้ยค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์แบบ นี้แหละโอเค
No sense going to the car. Let's keep moving.
เฮ้ยบักห่านี่
Reload.
เฮ้ยบักอ้วนบักอ้วนยิงมาเนี่ยบักอ้วน
Ellis, that was me.
That wasn't yours, that was mine.
อืมเบบี้บูมเมอร์บอจังไหนต่อวะ
ไปไปบ่ได้
ไปบ่ได้วะทางนี้
ไปบ่ได้กูลงมาแล้วนี่
เออต้องไปลงไปทางคุณแหละ
Yo, coach, stop shooting me.
ยิง ไปยิงกู
อ๋อให้อ้อมมั้ง
เก็บเก็บไว้ทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Reload.
ไปไปละมักเต้ไปละ
Reloading.
เฮ้ยอุ๊ยตกใจไอ้ เหี้ย
Coach, don't shoot me.
Don't shoot me
อ๋อมักอันนี้
Charger around.
เสียงข้างหลังเสียงข้างหลัง
เฮ้ยไผห้องวะ เฮ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้
เฮ้ยชัดเจอ
เฮ้ยกูถูกส้นไอ้เหี้ยบักห่านี่มันเอากูแล้วสู้ขามัน โอ้ยไอ้เหี้ย
Reloading. You shoot me again, and I will die.
ผิดหยังจังมาเฮ็ดกูอะ
Grabbing a shot.
ให้บัก
Down the operator.
เสียงอย่างวะข้างหน้ากูเห็นไฟรถด้วยสู
Don't shoot each other.
เฮ้ยมีของว่ะตรงนี้
Reloading. Hey, grabbing an axe.
ต้า สวย
เอียงวะนี่
นี่ไง
Over here.
กระสุนระเบิด
ยาพันสูพันแล้วเก็บเอาอันใหม่นะ
ยา บอลเก็บเอามึงวางกระสุนไฟเลยเก็บยาไป
I hear
กูบ่เล่นดอกกระสุนไฟนี่พันหมู่
เตะ
เอา
Throwing frag round.
ใครถึกแจ็คกี้หมูถึก
วะ มาแล้วนี่ นี่
Everybody grab a weapon.
ปืนพกกูถิ่มใส่นอ พกดีกว่า
เฮ้ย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 
ชาร์เจอร์
We got a charger. Charger! Got it.
Nice shot.
ตายแล้วบอกว่าวะ
แม่งกระสุนกูเบิดเลยแม่ง
กูได้ใช้ปืนพกแล้วนี่
นี่เด้ซองอยู่นี่ดิ
อืม
โอ้ยเผื่อข้างหน้ามีที่เก็บกระสุน
ทางนี้ต่อหรือเปล่าวะเอ้ยมามามา
มันรีได้
ใจเย็นวัยรุ่น
ไอ้ยมีปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ปืนรั่วกับกระสุน
เน่ที่กระสุน
Ammo here. Grab the shotgun.
ใต้บันไดบอกว่าวะ บันไดแบบว่าสะพาน เฮ้ยมีอีกมีอีก
Well, hot damn. There's an amusement park.
อุ้ย sorry bro
เฮ้ยตะกี้ตะกี้ตะกี้
Watch out!
Nick, I know you shot it.
Reloading.
โอ๊ย อ้วกอ้วกอ้วก
Oh,
เต้เต้โดนล้อมเต้โดนล้อม
เตะกูเสียบมึงอยู่เตะ
I know that.
Smoker. Reloading. Reloading.
เสียงกระสุนแม่งมันมากอะเกมนี้
แทรกแทรกแทรก
<laughs> กูลูดเลยนี่แล้ว
เอ้ยกูตก
สเปกเตอร์ลูดเลยนี่
กินยาแก้ปวด
เออเจอ
เอ้ยนี่มันสไนนี่ว่ะ
เดี๋ยว <laughs> พี่เต้เอ็กเซนโซเฟอร์ พี่เต้ได้กีตาร์
ขอสไนดีกว่า แห้ง
แนวแนว
เสียดายนะ ขาดหนึ่ง
แนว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 สู้มีคนให้อยู่ตอนนั้นกู
That crying girl's around.
เฮ้ย
Lights off.
ใครจะยิงก่อนก็ยิงเลยไอ้สัส
เอียงวะ
ไหนวะ เฮ้ย ฝั่งขวา
บ่ได้บังคับลงมันบ่นี่
ต้องลงอ่ะ
ลงมาครับลง
เฮ้ยยังเนี่ย
ชาร์เจอร์
Did you
อุ้ยเสียงดัง
ไม่นะ <laughs>
เฮ้ยบักแจ็คกี้มา
Jockey!
Reloading.
วีโลดิ้ง
รู้จักโอเปอเรเตอร์อยู่วะ
โอเปอเรเตอร์
เฮ้ยทางลงมันก็เป็นทางเก่าเนี่ย
เอาหม้องเก่านี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกแล้ว
เนี่ยอีวีดมันอยู่เทิงหัวกูเนี่ยไอ้สัส
ต้องไปทางไหนว่าแม่นทางพุ่นบ่เพื่อนต้องเข้าไปทางในหรือเปล่าพุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
นี่มันกั้นไว้ พ่นไหนวะ
ทางเข้ามาไอ้สัส
Hey, it's a spitter! Weapons.
เอเคแม่งนัดเดียวตายเลยว่ะอันนี้ทางเข้ามา
อยากได้ระเบิดวะ
เนี่ยตรงกูมาเก็บปืนเนี่ย
เฮ้ยอยู่ข้างเทิงอันนี้ได้
เอาบ่มาซั่น
มีกระสุนระเบิดนำ
Shoot that car.
มีตุตีนำ
กับสไนมาเชลเวสขาวอ่ะจุดสองสองคูเกอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูโดนโดนโดนกูโดนตะครุบหืมมึงดูเดือดจังวะอ่าคืออะไรวะอ๋อรถคันนี้มันมีสัญญาณ
Reloading.
เอ่อระวังรถทางขวามันมีกระพริบ
Fire bullets here.
ไอ้ศูนย์มาแล้วทางกูเนี่ยไอ้เหี้ยแจ็คกี้แจ็คกี้
I got it.
ไกลๆพวก
Oh, hell no, boy. That was me.
That was me.
โอซี่กับ
ไอ้กระสุนไฟ
เต้เล่นอะไรดีวะ
ไอ้ยูซี่วะ
โอซี่เสียงมันกว่าวะ
Grabbing a machine gun.
กาแฟ ระวังรถมีไฟด้วยคันนู้นนะ
Let's get up on the walkway.
Everyone, grab some incendiary
สู้กับปืนไฟวะเนี่ยโอ้โหเหี้ยกูเล่นผู้เดียวไปเลยวะ
โถพี่เต้ฮอตอยู่นะ
เฮ้ยเอ้า
โอ้ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
ฟัก
Reloading.
กูล้อมหนีกูล้อมหนี
อืมอื้อหือ
Boomer sneaking around.
อื้อหือ
Reloading.
เสียงตุ้มตุ้มวะเสียงอย่างตุ้มตุ้มวะ
เชี่ยกูตก
โอ้ยโอ้ยใครยิงกูวะ
กูบ่ได้ยิงนะกูบ่ได้อยู่ใกล้
อียิงอียิงยิง
โสกูโดนลุมแดก
อุ้ยเชี่ยกูถือลูกกูถือคุบกูถือคุบมาดิไอ้สัส
Check the rooms.
ประตูกูพังเลย
Reloading.
มึงดุกันยังวะเพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อนเต้อยู่ไหนวะ
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง
All right. That hit the spot.
กูได้ยินเสียงวืดวืดคือกัน
Shot here. Grabbing a shot.
เสียงหูฟังหรือเสียงหยัง
หาฟาร์มก่อน
เจอทางน้ำมันวะ
มันเป็นเสียงเกมหรือเสียงหูฟังกูช็อตวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแจ็คกี้มา
แจ็คกี้ฟังซู
Nice shot, coach.
มาละมาละ
โอ้ยาเต็มเลยแต่ว่า
อย่าดบอย่าดบ
แต่ว่าเลือดเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหยังนะ
Reloading. In here.
บ่มีหยังแล้วมั้งไปทางไหนต่อวะ มันแม่น เกมฟาร์มได้สู <laughs> ของก็พากันฟูอยู่อะนะจักสิฟาร์มหาอหยัง
เอาละวะ
เอาแล้วล่ะกูว่าไปเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยกูเจอเครื่องจี้สปูด
เออน่าสนใจอันนั้นนะ
เออเดี๋ยวกูปั๊มเองกูเลือดหน่อยสุดละ
อ่า
กูเก็บกูเก็บ
ดูว่ามันไปหาซูแบบเป็นแผง
แผงเลยป่ะเพื่อน
เฮ้ยกูมีนี่
แบบบ่สนใจกูเลยอ่ะ
ไปพุ่นไปพุ่นสู้ไปพุ่น
กูเจอถังเฮ้ยบ่แม่นถังนั่นมันตะเกียง
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเฮือสนใจกูแล้วสนใจกูแล้ว
ชาร์เจอร์สูชาร์เจอร์ แจ้งเตือนชาร์เจอร์ ต้อยมันเนี่ย
เอ้ยแม่งเอ้ยเอากูดิไอ้เหี้ย
ตัวหมกพุ่นถือชาร์เจอร์
Reloading.
สอด
ไปทางไหนต่อ
เก็บมัน
ของ เฮ้ยแฟร์แฟร์เลือด
มันน้ำมันเป็น
หรือกูสิปั๊มดีวะ
เอาแม่
Healing. Cover me, please.
พี่ทางกูพี่แม่นว่าเอาบ่แม่นทางนั้นน่ะถึงแล้วสุดแล้วมาทางพี่
Oh, yeah.
เสียงอิหยังกุบกับกุบกับ ขึ้นไปเทิงขึ้นไปเทิง
ไอ้บอม
ไปเถอะเพื่อน
นี่นะ
ไปทางใดนี่
ขึ้นเทิงดิ
โอ้ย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 
ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอตัวเจอผีกระโดดสูผีกระโดดซ้อยเนี่ย สูผีกระโดดกูอยาก
เอ้ย
ชาร์เจอร์
ชาเจอ เอ้าเอ้ยขี้
กูบอกแล้วเจอผีกระโดดมากาแฟ
เดี๋ยวเอ้ยคนละโตกันกับกูเนี่ย เอ้ยไอ้สัส <laughs> สองรอบติดไอ้เหี้ยแม่งกูเล่นตัวผู้ชายมึงอย่าขี้กูอยู่ ไอ้เหี้ย
เกี่ยวกันวะ
มาพี่พี่พี่
That's better.
กูมาถึงทางเลยไอ้ถึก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  นี่เขาต้องลงนี่สู้
บ่ลงมาได้บอกกาแฟ
ลงก็ได้
เอ้ยข้างหน้ามีเอ่อมีรถที่ไฟติด
เออเออยิงกู
ต้องลงแล้วล่ะตันว่ะ
เหี้ย เออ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 
Knew how to use a gun.
เฮ้ย มันกล่องยาหรือเปล่าวะ
Smoker! We got a smoker. Got it. Nice shot.
อุ้ยเต็มเลยเอ้ยระวังรถสูมึงใดนะ
ไม่มันบ่ร้องมันบ่ร้อง
วะ มันคือมีไฟ
เออถ้าบ่ขึ้นแก๊สแล้วมันบ่ร้อง
อ๋อหมูถึก
ชาร์เจอร์
ชาร์เจอร์ใส่วะ
อุ้ยบักแข้ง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  จุกกูจุกกูจุก
อุ้ยเจ็บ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 บ่ไหวบ่ไหว
อู้สูฮันเตอร์
กูแม่งเลือดเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
สูเฮิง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 หันมาเบิ่งกูแหน่หันมาเบิ่งกู
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่เลือดเบิด
แหน่
Healing.
กระสุนเบิดพูดพิษ กูบนหน้าห้าวเลยเอากีตาร์ไปฟาดไล่ฟาดแทง <laughs> เสียเลือดฟรี
เลือดเต็มหน้าเลยแม่งนี่
โดนทุบสองทีเลือดเหลือยี่สิบสองยังเลือดเต็มหลอด
ไอ้ยสูฮูบ่เขาจะได้ย่าง ไปพุ่นเด้ตรง
Take it slow down this hill.
สปอตไลท์อะมันเป็น คอนเสิร์ต
Looks like a pretty big drop.
เฮ้ยกูเจอเครื่องจูดอีกแล้ว
ดูเพื่อน
เออกูว่างกูว่าง
Wow, shit!
อุ้ยไหล
กูวางเฮือน
เฮ้ยข้างหน้ามีอย่างนะระเบิดวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออระเบิด
กู
ชาร์เจอร์
ลางไล่วะเพื่อน
ชาร์เจอร์
ลงทางไหนต่อ
เก็บไประเบิด
ลงล่างวะ
ไม่อยากไปข้างบน
มันต้องลงข้างล่าง
Whoa, whoa.
โว้วโว้วโว้วทางแก๊ส
You breathe a little hard, you all right? I am too old for this shit.
เผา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  เฮ้ยบักแจ็คกี้
Reloading!
โหกูบ่มีปืน
Nice shot.
อุ้ย บักโปโตไทยเอาตายแล้ว
ไปทางใดนี่
ไปตามหน้าไม่ตามแม่น้ำ
มันบ่ขึ้น
ขวามือมีซอมบี้
กูว่าด้านนี้ละมั่นสุดละกูว่า
เลิกทำไมมันเงียบเหงาจังวะ
Let's try and cross this valley.
กูเจอ
โอ้กระสุนจะเบิดแล้วอะ
ของแพง
ขอลองกีตาร์หน่อยวะ
สับ
คือคือสัมผัสได้ถึงความกากของกีตาร์วะ
เดี๋ยวเซฟกระสุนกัน
เฮ้ยมีใครจะเอาอยู่บนอะดรีนาลีน
กูมีแล้วอันนี้
ได้แล้วอะ
นี่อย่างในถังน้ำมัน
กูเก็บเองไอ้เหี้ย เอา
ได้พร้อม
แล้วต้องขึ้นไปทางนี้ต้องขึ้นไปทางนี้
ไปอยู่เขาห้องน้ำแป๊บนึง
ฮะ
สับ เฮ้ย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 เสียงหยังวะ
แต่ถ้าคนแน่กูบ่มีปืนเพื่อน
อู้เอื้ออู้กระเด็นสอง
โอ้โห double kill
โอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
<laughs>
หลังมา เจเนต
ฉีดอะดรีนาลีนละกูไล่ทุบเลย
เออ
เฮ้ยบักพ่นพิษไวเปอร์มา
อะดรีนาลีนหลั่ง
อู้เกินสู้ซอยกันนะ
หาปืนด่วน
The parking lot.
หาปืนด่วน
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเต้เต้เพื่อน
อย่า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 
วีดวีดวีด
นี่กูยิงเอง
หัวหัวลูกซองลูกซอง
เฮ้ยมันเล่นมาหากูแม่ง
โอ๊ยแม่งเอ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย
โอ้กาแฟเต็มเต็มเลยอ่ะกาแฟ
Ah, shit, come on, come on, come on.
ชิบหายแล้วโอ้ย
เนี่ย
เออ กระสุนปืนเบิด
โอ๊ยสู help me
ผมมีอย่างเต้มีเครื่องปั๊มหัวใจ
ฉันยังไม่อยากตายฉันอยากมีชีวิต
คุณคุณ
<laughs>
One of you fine gentlemen want to cover me while I heal?
กูขากับเอกไปนะ
โอ้ กระสุนก็
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย บักใดยิงรถวะ
กู โอ้กาแฟภาพกล้องติดหน้าอกกูชัดเจนมาก
กูเห็นกูเห็นเลยว่าไอ้อีวิทน่ะกูยิงปึ๊บแม่งแล่นใส่กูแม่งถูเอาเอาหน้าถูรถแล้วแม่ง
มา มาโค้ดดิกาดกระสุนเลย
รถร้องเลยแม่ง
เตะงแล่นเตะรถเนาะ
กูเห็นว่า
บ่ได้เตะนะ
เออ
ตัวอีวิทน่ะมันแล่นถู
วอ
We made it.
กูน่ะเห็นชัดเจนบักกาแฟน่ะกาดใส่หน้า <laughs> มันยิงมันยิงผีตัวนึงแต่กระสุน